สวัสดีค่ะเพื่อนๆโรตีนะคะ โรตีขับรถผ่านทุ่งดอกฝิ่นนะคะ มันแดงแล้วมันสวยมากเลยค่ะ ก็เลยมาหาที่จอดนะคะ จอดอยู่ข้างทาง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ
มาดูให้เห็นกับตากันเลยค่ะ อันนี้เป็นทุ่งดอกป๊อปปี้สัญลักษณ์ประจำวันทหารผ่านศึกนะคะ
ทุ่งดอกฝิ่นนะคะ อันนี้ปลูกไว้สำหรับเอาเมล็ดเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นส่วนผสมเวลาขนมอบหรือเอาไปหนีบ หนีบน้ำมันนะคะ จะยาวไปถึงถนนฝั่งโน้นเลยนะคะ ก็จะเยอะสวยนะคะ รถก็จะ ขับผ่านไปมาอยู่นะคะ ลมแรงหน่อย สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวโรตีซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ปีนี้รู้สึกว่าต้นมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยอวบไม่ค่อยใหญ่นะคะ เพราะว่ามันแล้งอะค่ะ ไม่ค่อยมีฝนนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะเป็นอย่างนี้
ลมเริ่มพัดแรงนะคะ เดี๋ยวโรตีกลับบ้านก่อนนะคะวันนี้ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องของโรตีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ